เฮ้ยปอนกล้องวิดีโอออกมา
เอามาจะใช้ปะล่ะ
กล้อง
ถ่ายอยู่ครับผม
ไอพัดถ่าย ไว้ถ่ายตอนพวก
นี่คือ
Asakusa
Asakusa ยามเช้า
เมื่อคืน Asakusa ยามค่ำคืน
เมื่อคืนเราไม่มี คลิปให้ได้ชมกัน มีนายแบบโชว์การทิ้งขยะจะทิ้งจะโชว์ทำไมเนี่ย เดินครับเดินครับเดิน
มี Asakusa อยู่ตรงนู้น
ก็ไม่ก็
บอกแล้วที่นู่นถูกสุดแล้วเข้าสาร
น้ำ100 เยนนี่130
120 เยน
เกาลัด
เกาลัดครับ นี่เช้าอยู่ร้านยังเปิดกันไม่ครบ
เลยเนี่ยถ่ายเยอะพอ
ถ้าร้านเปิดเยอะนะ
คนก็จะเยอะ
คนจะเยอะกว่านี้
ก็เลยอยากเดิน ตอนคนน้อยก็ดี
ก็ดีครับ
มีดาบซามูไรขายด้วย
จริงดิ
แต่เอากลับได้ป่ะ
อยากได้
ได้ไหมเอากลับ
แล้วกลับไม่ได้
ไม่ได้
ต้องทำเรื่องทำนู่นทำนี่อะไรใช่ไหม
มีดาบไม้ด้วย
ดาบไม้ก็ไม่ได้
ดาบไม้ได้
ซื้อกลับมาโดนแม่ด่าดิ
ไม่เกี่ยว
เฮ้ยไอ้บอล
เต็ม
เฮ้ยบังเขาเอาเมื่อกี้
เนี่ย
sorry sorry
สองลูกด้วย
sorry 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 sorry
บอลไม่รู้ไง
sorry sorry
บอลไม่รู้ไง
sorry sorry
คิวยาห้ามบัง
เออคุณไปชิรากาวะ
แค่เป็นเรดาร์สำรองยากเสริม แบบ AN พัดอ่ะ มีคู่กันแล้วจะเทพขึ้น
แสน
เป็นเหมือน MSN Windows Live กับ AN พัด
ไม่มีอะไรจะอธิบาย
คือเด็กนักเรียนญี่ปุ่นไม่รัก
จริงๆถนนมันก็ไม่ได้ยาวมากครับแต่เราเดินช้า ก้มหลบให้ด้วย
ไม่ใครเขาล้างไม่ใครเอากลางร่มกับเราเลย
ฮะ ไม่มันไม่ได้หยิบมา ก็นั่นแหละเอาเถอะ หยุดแล้วเหรอหยุดยังอ่ะ
ยัง
กันกล้องเปียกไว้ กันกล้องเปียกไว้
ต้องลองดูมันขนม ไส้ถั่ว
พี่โมมีอะไรเรียกนะผมขี้เกียจเปิดเรดาร์
คนละแบบคนละสี แต่เบ้ต้องกิน
ไม่อร่อย
อ้าวกินสดๆดิ
เท่มาก แต่ ที่หันไปให้ดูไม่ทัน เท่มากจริงๆครับ เมฟสุดๆ
เมฟสุด
ครับต้นซากุระ3ในกี่ไม่กี่ต้นที่เหลืออยู่
ห้ามถ่ายรูปข้างใน